สวัสดีครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ราคาวัวทำไมถึงถูกครับ ผมมีเพื่อนเป็นพ่อค้าวัว เขาก็ไปขายตามตลาดวัวต่างๆนะครับ เขาก็รู้ดีว่ามันสาเหตุจากอะไร ก็คือตอนนี้มีการลักลอบเอาวัวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในไทย จะมีพ่อค้ารับซื้อกักตุนไว้ พอกักตุนไว้เยอะๆ เขาก็ทยอยเอามาขายตามตลาดต่างๆนะครับ ในเขตภาคอีสาน เท่าที่เพื่อนนายฮ้อยพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีหลักฐานก็พูดตามเขาพูดนะครับ ผมก็อยากให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ย ช่วยดูแลกวดขันให้หน่อยครับ หรือว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็แก้ปัญหายากเนาะ